ไม่ประตูเปิดช้าจังวะ
Ready.
One enemy remaining.
คนสุดท้ายครับ
ว้าว
ไหนก็คุมทีมกับไฟแบก
ตัดฟางมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราไปนะไปเลยอุ้ย
Gotcha.
Spike planted.
คือแบบว่ากูเห็นนาโนยิงอยู่แหละ
Last player standing.
พี่เกโกเบตผมเห็นเขาปล่อยเลน่าเดินขึ้นไป
ไม่เป็นไรนะพิม
เขาไม่พูดด้วย
ไม่เป็นไรนะพิมพ์เราเห็นเราเห็นทุกอย่างเราเห็นทุกอย่างเธอละอะไรนะ
ไปแล้ว
โอ้เกือบหัวแตก
พอแพ้
เอ
เอมาแล้วจี้โอ้โหปืนเต็มด้วยบอกเลย
โอ้โหเจ็ดหน้าผมเต็มโอ้ยหัว
รอแป๊บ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 
Spike planted.
เล่นบอกดูไกลให้ดูไกลให้อยู่
ดิ้งอ่าเลยนะดิ้งลบ
Last player standing.
เจอตึงเฉย
ไปดับไปดับไปดับบีไปดับบี
พี่ดูฝั่งนี้นะ
จะหมดวะเนี่ยยิงไม่โดนไปแบนเลย
พี่การหน้าบี
Last player standing.
เอ้ย
ไอโนน้อง
ปกติพี่
นะตรงนั้นแหละ
พี่อ่ะ
แต่ละจังหวะมันยากอะ
Nailed them.
ไม่ประตูเปิดช้าจังวะ
Ready. Careful.
One enemy remaining.
Get him, wingman.
Reloading.
ตายใช่
Long.
โนรอบนี้วันเวคุณหน่อย
วันตรงไหน
หน้าสี่หน้าสี่หน้าสี่
เป็นยังไงอ่ะ นิดนึงนะอ๋อโอเคนึกออกแล้วตรงนี้อ่ะ
Placing alarm bot.
เอเยอะมากน้อง
มีมีมีตัวมีตัวเยอะ
ฮ่าฮ่าเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
I know exactly
ความดับ
สไปดาว
Spike down. C.
ช่วยหน่อยช่วยบินหน่อยช่วยบินหน่อยขับดาวดิ
Good. My ultimate is ready.
เจ๊จุเอล่าสุด
ชิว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 มีบอมมีบอม
Reloading.
พี่พิมพ์ดูหลัง
Spike spotted. C.
One enemy remaining.
สวยเจ๊จุเอล่าสุด
อืมของน่าเสียเดี๋ยวรอบาร์จำเข้าได้อยู่
Face your fear!
Spike down. One enemy remaining.
เอาโอเคสวย reload เหรอพี่หรือว่าอะไร
reload
อ๋อกำลังจะฉีกเป้าจังหวะไม่ตรงกัน แต่ดีละเจ็ดอยู่โอ้โห
คือยิงกูวะอ่าอยู่หน้าเมน
ไม่โดน
Last player standing.
เพราะว่ากู
ขวาเอาไฟให้
พลาดว่ะ
Spike planted. Last player standing.
ไอ้บีเมื่อกี้พี่ล็อกไฟให้น้องขวากล่อง
Spike planted.
Be fast.
Last player standing.
Duck.
ไปดาว
Spike down A.
บี
วิ
Last player standing.
You had your fun. My turn.
ยากเกินไปไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วอ่ะ
Turret out. Reloading. Here.
โอ้ยเออเลยน่า
เดือตาย
Reloading.
มีแฟลชไปกัน
มีดิ
Cutting their vision.
อุ้ยเออในโซนมีได้ปืนผมมาแล้วไม่ได้เนี่ย
ลองแฟงหลังจบแล้ว
โอ้ยเหี้ยเมาส์ขา
One enemy remaining.
เจ็ดแฟง
ระเบิดเหี้ยช็อตเมาส์ค้างพอดีมีมีไอ้บูลด็อกหลังไซส์กระบอกนึง
On here.
เจ็บมาก
Enemy spotted.
ในหน้าดิ้งแล้ว
เข้าไปละ
มาเดี๋ยว
Still in sight. Cutting their vision.
โอ้โหเอ้ยเรียบร้อยกูอีกแล้ว มีแวนดอลในไซน์นะตรงศพมันขึ้นข้างบนไปนะ
Got him.
มันจะพอให้สูงสองนัดค่อยๆเล่น
One enemy remaining.
คนของ
Alarm bot
พอหอ
Killed my bot. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
สามล็อกเลย
อือ
You outrun me.
พี่ทำไมไม่โดนนาโน
ไม่พี่การไม่เล่นด้วยกันเลยเราจะรัด
รัดเลย
รอติดแล้วไหมพี่
เฟด
ไอโนไอโนถือไปโนถือไปรอไปนะประตูพร้อมนะสามสองหนึ่งไป
ไป
Reloading.
เฮ้ย
Night night. My ult ready. Reloading.
แปดหนึ่งสองสาม
Still in sight.
ตอบตัว
Placing swarm grenade. Placing alarm bot.
เฮ้ยน่ะในไซส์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 หลังหลัง
Player standing.
ครบเลย
One enemy remaining.
ร้อยห้าครบร้อยห้า
รู้ก็ลงเหมือนกัน
If I act superior,
ฉันโลเหมือนกัน
that's because I am.
ร้อยห้าผมกดไปสี่สิบ
อืม
กดไปสี่สิบมันคือร้อยสี่สิบห้าต่างหากเหรอเรามันไม่ค่อยกินได้เลย
Turret out.
Reloading. Reloading.
Ultimate ready.
Reloading.
ไปไปถอยถอยถอย
Get him, wingman.
ถอยดีกว่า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 
หลังน่าจะมีนะ
น่าน้องน้องไปแล้ว
อ่าชิบหายคิวจอยแตก
ปัญญาอ่อน
แอดแน่ๆแบ็คไซด์
ปัญญา ระวังนาโน
แต่เราคือไม่สนใจ
Yikes, I got the spike.
Spike down A.
ไปดูดอก
โอ้ใครโทรมาวะโทรมาทำไม
โอ้ตัวเดียว
One enemy remaining. Last player standing.
ศูนย์หมด
เมื่อกี้แบบว่า cover me
Bomb grenade out. Alarm bot out.
ซ้าย
Found them. Bomb grenade out.
ไอ้เหี้ยบ่อนเลี้ยวด้วย
รถแรงเนี่ยบอดแบบ I want to give you no
เออ
ตายเหรอ
ไม่เหมือน
เอ้าเดี๋ยว
ซีซีจะเคลียร์นะ
ไม่ไม่ต้องจ่ายเยอะรอซีเคลียร์เล่นเบ็ดไปเรื่อยๆไปเดิน
เดินมา
เอาไปเอา
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ไม่ทันและไม่ทันละเทรดดิเทรดดิเทรดดิ
Your fault. Blocking sight.
ผม
Here.
ลิงสี่เก็บมันดอไปแล้วด้วย
ขอแบบ
สวยอยู่อีกตัวหนึง
One enemy remaining.
ครบตัวท้าย
ไอ้เหี้ยเมาส์กูเป็นไรอ่ะ
คนละมุมเลย
โอ้โหเดี๋ยวยิงไม่โดน
มีมีของครบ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 
มัน
เบ็ดให้เบ็ดให้รอพี่จ่ายก่อน
กัดไป เรียบร้อยคิวละ
Aw, thought you'd try harder.
เหี้ยเมาส์กูค้างสองช็อตไอสัตว์นี่ไม่ตาย
Reloading.
ดันสี่ดันสี่ถอยได้
Spike down A. One enemy remaining.
รออยู่นี่ก่อนแล้วกันนะคะ
เกียร์แล้วนะ เฮ้ย เสียง นี่
โอ้
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้
เอ้ยอะไรโอ้พี่การไอ้เหี้ยกูก็จะออกพี่กูก็จะเข้าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยบอกกูบอกกูโคตรเหี้ยเลยแล้วแม่งโผล่มาพอดีโห
ใจเย็นหนา
สโมกช่วยชีวิต
Get out of my way. Reloading.
พร้อมนะพี่
Reloading. Having the vision. Be faster.
สไตล์มี
drop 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 ตัวนึง drop ตัวนึงไม่มีปืน
Spike down A.
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เฮ้ยเออแป้งผมนะ
Last player standing.
โอ้ เดี๋ยวน่าเจ็บมาก
Placing swarm grenade. Swarm grenade.
One enemy remaining.
สวยครับ
สุดท้าย
Out of charges. Placing swarm grenade. Swarm grenade.
Thrifty.
เดี๋ยววันนี้ให้คิวจอยเกมสี่แล้วตีตีครับ
เอา
Nailed them. My ultimate is ready.
มีตัวมานะใครวะ
Initiated.
รอสี่วิ
Reloading.
รอ
เอโคตรเคลียร์เอเคลียร์จัด
ใช่เหรอ
ถอยเอถอยเอถอยเอนาวนาววิ่ง
เออ เอาเอาติเอาติให้นี่ให้โอเมนดิ
เอาสบายโอเมนเนี่ย
เอ้ย เออไอสัตว์มาติเหรอ
โด
ฉันเปิด
Here.
เอาทรงใหม่พี่ตรงนั้นนะ
ทีทีมาสองตัวทีทีสองตัว
เงียบๆรอไป
สบายได้
มีของ ทุกอย่าง
Enemy spotted A.
มาแล้ว
One enemy remaining.
สวย เข้าตัวท้ายครับ ลงล่างแล้วครับเฮ้ยเข้าซ้าย
ว้าว
ไม่อยู่
Sorry.
สวยครับ
สวยพี่
เฮียวันบุลเลต
เออ
ลาก่อนโน
ดูคนกำลังจะตาย <laughs> ดูคนกำลังจะตาย
เงาหัวไม่ค่อยมีเพื่อน
Here.
There.
มาฟันมาฟันมาฟันรอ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 ยังพอแล้วพอ
One down.
อยู่ให้เพื่อนนะ
หน้ากูสองตัวเลย
ได้ได้นะ ทำรอน
ลูกซองลูกซองอย่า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  no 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 ถอยยาว
ถอยแล้ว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 
One enemy remaining.
เป็นให้ อ่าหาย
Where are you? เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยได้ยังไงอะสวน smoke sorry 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 sorry
เกือบตุย
You had your fun. My turn.
ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
Face
upper upper upper
โอ้ผมพลาดว่ะ
I know exactly where.
Last player standing.
เม็ดสุดท้าย มีมีมีเสียงมีเสียงมีเสียง
มันจะเล่นนะ
อุ้ย เล่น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 
สวย
Last player standing. Spike planted.
โห ดีนะ
Turret out.
โอ้ดินริเวอร์นี่มันดิน
เอเหรอไป มาละ รอใครเดียว
Still in sight. Still in sight.
เฮ้ย
Sight.
คมหน่อยข้างบน
โอ้ยสวย
ข้างบน
แฟด
สองตัว
มีแฟดปะ
ไม่มี
หลังให้นะ
One enemy remaining.
อยู่กูน่ะตัวท้าย สวย
Yikes. That sucks.
วินนี่แล้ว
โอ้ยโอ้โห
ปีเข้า
ตอนมองไม่
เข้าแล้ว
See ya.
ตลอดเลย
Spike planted.
คุยเลยเอ้ยคุณไม่โดน
ไม่มีแฟลช
Last player standing.
เฮียสะบัดแบบ
Night night.
ร้อยเก้า
กูโลแล้ว
เปลือง บายบายไม่มีใครเล่น
โอ้เอ็มกูไม่จับแล้วอ่ะ
Last player standing.
มันเหนื่อยแล้วอ่ะไอ้เหี้ย อียนมือล้าไอ้เหี้ย
ไม่แบนเลย
กูไม่ไหววะ กูยิงจนมือกูล้าแบบ
Defenders win.
ไอ้เหี้ยช็อตท้ายแม่ง
ใครเคพิมพ์วะน่ะ